สวัสดีครับ หนุ่มบ้านนอก channel นะครับผม <coughs> นี่ก็เลิกงานนะครับผม บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อนะครับ ก็คือว่า <laughs> ช่วงนี้ฝนตกเกือบซุมื้อเลยครับ ตกทั้งหมดมื้อหมดคืนนะครับผม ตอนนี้ระดับน้ำเริ่มสูงขึ้นนะครับผม <coughs> คือ ไปหาล่าบ่ได้นะครับ ช่วงนี้ก็ อาจจะ <coughs> หาปูหาปลานะครับผม น้ำนี้นะครับน้ำห้วยน้อยนะครับ จากเดิมนี่ บ่มีน้ำนะครับในบริเวณนี้ จะลึกนะครับ ตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นแล้วครับ เริ่มขึ้นเต็มแล้วครับ <coughs> จะข้ามไปสวนฝั่งพู้นบ่ได้นะครับ ข้ามห้วยบ่ได้นะครับผม นี่ครับ ถ้าตกนี่อีกประมาณ2มื้อ3มื้อก็น้ำบริเวณนี้คือท่วมหมดนะครับ นี่ครับ ระดับน้ำนะครับ สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่จะข้ามไปฝั่งพู้นฝั่งที่ ไปหา ยิงนกยิงกระรอกนะครับผมฝั่ง ตีนเขานะครับที่ว่า นะครับ ในไร่ครับคือเขาไร่เขาสวนบ่ได้นะครับ ตอนนี้ นะครับน้ำเริ่มขึ้นเรื่อยๆของห้วยน้อยนะครับ ที่ว่า เป็นคลองสะพานต่ำๆอยู่ลึกๆนะครับ <coughs> ตอนนี้ระดับน้ำก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผม คืนนี้ก็ อาจจะถึง บริเวณพี้เลยครับ เนี่ยเกือบถึงตีนบ้านนี่แล้วครับผม ว่าน้ำจาก ห้วยใหญ่นะครับคลองใหญ่นะครับ หนุนขึ้น มา นำฝนเพราะฝนช่วงนี้ฝนตกพายุเข้านะครับ น้ำประปาก็หมดแล้วนะครับ น้ำบ่ไหลครับ ครับบริเวณห้วยน้อย น้ำเริ่มท่วมเริ่มขึ้นนะครับ ขึ้นสูงนะครับ ปีนี้อาจจะท่วมหนักอยู่นะครับผม ปีที่ผ่านมาบ่ท่วมนะครับนี่ก็ ระยะน้ำคือจะข้ามไปฝั่งนู้นบ่ได้นะครับผม พู้นครับ ฝั่งตีนเขาฝั่งนู้นจะข้ามไปบ่ได้ กับห้วยใหญ่นะครับ ข้างหน้านะครับ ตรงโน้นเป็นห้วยใหญ่นะครับ แต่ตรงนี้มันแต่ก่อนจะเป็นป่าฮะ แล้วก็เป็น มันก็จะเป็นห้วยน้อยอยู่ตรงนี้นะครับ ยาวมานี่ยาวมานี่นะครับห้วยน้อย โค้งมานี่โค้งมานี่นะครับ โค้งมาอย่างซี้นะครับ ตอนนี้ <coughs> น้ำขึ้นหลายแล้วครับ ถ้านี่นะคืนนี้ ฝนบ่หยุดก็พี้แล้วครับฮอด ขอบไปเลยนะครับต้นปาล์มแนวนี้ทั้งแนวนะครับ ทั้ง แนวนี้ทั้งหมดนะครับ เห็นไหม นะครับ น้ำห้วยน้อยกับห้วยใหญ่นะครับ รวมกัน ห้วยใหญ่ ก็คือนี่คลองตรงข้างหน้านี่มันที่มันเป็นคลอง ไปเรื่อยๆจนฮอดหน้าถ้ำที่ผม ลงคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ที่ว่าเอาโดรนบินนะครับ ว่าจะเอาโดรนบินสำรวจ ฝนตกบินบ่ได้นะครับผม นี่ครับ สภาพ ไม้ ออกล่าบ่ได้นะครับ อาจจะต้องมานั่งตกปลาแทนนะครับผม นี่นะครับ อาจจะต้อง ตกปลาลองเบิ่งนะครับว่าจะมีปลาบ่ครับน้ำขึ้นขนาดนี้นะครับ อาจจะคงอีก หลายมื้อหลายอาทิตย์นะครับผมกว่าจะได้ออกล่าอีกนะครับผม ก็คอยเบิ่งสถานการณ์น้ำท่วมนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมนะครับเด้อครับผม ถ้าฝนบ่หยุด น้ำก็อาจจะท่วมถึงบ้านนะครับ พู้นนะครับถึง บ้านพู้นเลยครับ ถ้าตกบ่หยุดนะครับ มารอลุ้นกันครับว่าน้ำมันจะขึ้นสูงส่ำใดนะครับผม คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับผมถ้ามีคลิป ตกปลาหาปลาผมอาจจะได้ลงนะครับ แต่ก็เบิ่งสภาพอาจจะ ใส่เบ็ดใส่มองประมาณนี้นะครับผม โอเคขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม ตอนนี้ก็คือพายุเข้าขอให้ทุกคน ดูแล สุขภาพ นะกันนะครับผม ปลอดภัย กันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ